นี่ต่อมาก็จะเป็นโบสถ์นะครับ โบสถ์นี่ ตรงถนนนี่เขาหลังโบสถ์นะครับ อันนี้คือหลังโบสถ์ ที่เราอยู่เห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับ คือหลังโบสถ์ ส่วนด้านนู้นคือหน้าโบสถ์นะครับ เพราะว่า จะหันหน้าโบสถ์จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเสมอนะครับ แล้วก็บริเวณตรงลานแถวนี้นะครับ ก็เมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นเมรุน่าจะยังมีอยู่นะครับ เมรุเป็นเมรุเล็กๆนะครับ เป็นเมรุเล็กๆก็จะเผากันตรงนี้นะครับโล่งๆตรงนี้เลยนะครับ ก็มีเรื่องเล่านะครับ ว่าเมื่อก่อนเนี้ย ตรงรั้วตรงนั้นนะครับนะรั้วตรงนั้นนะก็จะเป็นเขตนอกวัดก็จะเป็นถนนนะครับ มีชาวนานะครับ มีชาวนาออกไปทำนากันแต่เช้ามืดนะครับ ก็ เดินผ่าน แล้วก็ เห็นเหมือนว่าเอ๊ะ ทำไมมีต้นตาล มาขึ้นตรงนี้ได้ยังไง แล้วก็เงยหน้าขึ้นไปเป็นเปรตนะครับเป็นเปรต สูงสูงมากสูงเลยโบสถ์อีกครับ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเปรตเนี่ยเยอะมากแล้วก็ ใต้ถุนของโบสถ์เนี่ยก็มีคนเคยเจอนะครับมีเปรตเหมือนกัน คือเปรตตัวเนี้ยเป็นผู้หญิง แล้วก็ ก้มหัว แบบหัวเนี่ยชนเพดานของพื้นของโบสถ์เลยนะครับ นมยานลากพื้นเลยนะครับอันนี้คือมีคนเคยเห็นแล้วก็ เอามาเล่าให้ฟังนะครับตอนที่ผมเคยอยู่ที่วัดทุ่งเนี่ยครับ นี่ตรงนี้จะเป็นที่เผาศพ ตรงถนนตรงนี้ ก็จะเป็น หลังโบสถ์นะครับหน้าโบสถ์ก็จะเป็นอยู่ฝั่งนู้นนะครับอันนี้คือหลังโบสถ์ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับ เห็นไหมครับตรงนั้นนะครับตรงที่มีหญ้ารกๆรกๆตรงนั้นนะครับตรงนั้นนะ ที่เป็นหญ้าเขียวๆเอ้ยไม่ใช่เขียวๆ แห้งๆตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นทางเข้าไปใต้ถุนโบสถ์นะครับ